คณะสหวิทยาการ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กฤษดาสารพัฒน์ ว่านไพรขารบ เอกนันท์พรหมสา วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ตวงรักศรีสุพล วรวัฒน์สมเคหา รัสิกาวิงมูล พัชราปาสานเต นิพาพรพิมพ์งาม อาพรเฮอ สมสุดาจินนารัตน์ อาทิตย์ยอดสิงห์ ธัญวัฒน์ทิพโพธ สิริพรชัยพินโยเรืองทัน ประภาวินตันเจริญ วรุษสุขน้อย กิตติแวดอุดม เจตรินเชื้อพรหมา รุจินาพรอินแขวน พรสุดาโนนพิลา วิทยาศาสตร์บัณฑิต กฤษณโพดา กิติภูมิชัยโยแสง ขวัญฤทัยคุณหงษ์ ญพรเต่าชัยสงฆ์ จิราพรบุญผ่องศรี จิรเมธสิมโน จุธารัตน์เทียมจตุรัส เจนจิราจันทคาต ทิตยาองคณานนท์ ณัฐพลผำเสนา ตนุพัฒน์สิทธิวงศ์ ธนเทพนามวงศา นภัสภูรพัฒน์ ธีรพัฒน์แก้วกันหา นารีรัตน์คัดวงศ์ บุญริกายอดสง่า พงธรสารีแก้ว พงศธรโพเมือง พระพึงนนเดช พิชยานันทมีชัย ภักวรันมงคลคำชาว วราวุธธรรมวงศ์ สัตวัฒน์ปัสนา ศิรประภาสิงห์สงฆ์ สุปกรณ์คันธโกวิท สุภรามาวงศ์ สมหวังแก้วโจ๊ะ สุทธิดาแมนรจิต สุภมิตรจันเสน สุภาพันธ์คณธา สุภาวีอิ่มแก้ว อภิญญาศรีบุญเรือง อภิลาภโยธาธรรม อมรดาเทียมเมฆ อัญชลีเงินชัย อธิตยาพรจันแสง ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ธัญลักษณ์พิชัยยาน ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ณัฐพรพลศาลา อมรรัตน์ศรีอ่อนแสง ปริมวลีอุ่นทิน น้ำอ้อยบรุณรัตน์ ปิยธิดาผุยมุนตรี สวิตาสมเจริญ สิริมนเงางาม สศิวิมลวิศิลา ศิลปศาสตร์บัณฑิต กิติศักดิ์ลือชา จินตลาวิชาเงิน จิรนันท์มัตปโม จุติมาพรทิพชัย ณัฐลักษณ์ศรีกัลยา ณัชชาสงมา ดาราวันพันธศรี ทวีภาพบุรีกุลนันท์ ธนวัฒน์พิลาพงศ์ ปิยราชจำมี พลศักดิ์เลิศคอนสาร ลัดดาวันชัยนนท์ วราพรธรรมประเสริฐ วรินทรวิสาจรลำโกน ศรีลักษณ์โคชสาร สุภกิจนาวาสิริ อาลิสาศรีมันตะ อารยามหิสนันท์ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เปรียวพันธ์ดงใต้ ณัฐพงษ์เหล่าทองสาร ณัฐภานามเขต จินตนาชัยแสนเท้า บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง สุนิสาไพสุวรรณ วรรณวิภาโทมถา อารยาแย้มยวน ลลิตามาลัย วรวุฒิเพียคำเมือง ฐานัญญาพรหมบุตร อัจฉริยาพันธุระ อนันตยาโพสุ สุพิชยา จังหวะชัชวานพันธุสัน อมรรัตน์ป่าพาน นิตยาแสนแก้ว บริหารธุรกิจบัณฑิต กันนิกาแผ่นผา กันนิกาพลอยพุทธ กัญญารัตน์สุกง กาญจนาทายิดา เกียรติภูมิอาลากุล จีดาภาผาสุตะ จิราพรสุนทร เจนจิราหลวงหลาด ชยานันท์พวงดอกไม้ ชัญญานุชขัดโพ ชุติภาเลขนอก ยานันชราวิถีเทพ ณัชนกสิริไพศาลอนุสรณ์ ณัฐวรรณจันโทศรี ธนัญญาวันวิเศษ ทวัชชัยตั้งตรงศักดา ธัญลักษณ์วิยะสุเวต
ธารินีเพศรี นวรัตน์อานนท์ นิสารัตน์แก้วบัง นวรัตน์วิจารณรงค์ ปิยนันท์ปิยโชติชัยโย ปิยธิดาเริ่มศรี พรชนกสาริกบุตร พรพิมลศรีคำ พฤกษาโยธากุล พัชราภาแก่นวงศ์ พิชยนันท์น้อยบางนา พิชาวิทย์นาคนาม วนิสาอ้นลักษ์ วรดาผู้มณี วัสมนชัยคำจันทร์ วรวลัยวีรสุข วรัญญาหนุนภักดี วริศลาฝ่ายพุทธ วสิทธิ์สองศรี ศิลปภาพันธศรี ศิลานีศรีราชเบอร์ สิริรัตน์เหมวงศ์ อดิศรมูลคำ อรยานีศรีดาหลง อรวรรณสุขสนอง อาทิตยาแพทธิสาสกุล เอเชียชูโคกรวด บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อนงรัตน์โรมรัน นิชการหนูมา นันทวันชูเพ็ง จิรนันท์ภาสิทธิ์ ศิรดาโคชา บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ปิยธิดาจีมัง ธัญลักษณ์ปารบุตร กุลธิดาเครือสุวรรณวงศ์ รสฤดีขันล่า สุมินตราไสยวิจิตร กมลทิพย์พงเลิศวรกุล พันษาเคนบัวบาน ปริวัติอินทนิน บัญชีบัณฑิต กชพรพลฤทธิ์ ก้อนกนกชำนาญพล กวิศลานามพรหม กัญญารัตน์จันทโชติ กุลธิดาหนักแน่น เกตมณีเกตเขียว จันทิมาเก่งกลางดอน จิตตาอยู่นาน จิตราวดีโพยนอก จิรดาภาจันทระ จิราวันวงประชุม จุฑาพรบุญมาก จุฬารัตน์บุตรงาม ชนาการกองมณี ชนทิชามาริยศ ธนัชชาพานิชอัสดร ทาวินียกเทพ ทิติมาพันชัยโย นพมาศอภัย ณัฐพรทองแปร เนตรนภาทีมา ปัชญาพรดอนเสนา ปรียาเลขกระโทก ปัญจพรแก้วหิน ปัทมาบุญปก ปิยธิดาลักญาติ พัชรีสวยปู่ พัทธีราพลเยี่ยม มีนตาศรีชัยภูมิ ลวิพรถนอมธรรม รัชพลชาวเมืองน้อย รัตนากรบุญมา ลุงดาวแหวนหล่อ สุกัญญาบัวมี สุนิสาจันเพชร สุรัตวดีพลพรม อนิสลาพันมีศรี อภิชยาขานอยู่ อธิติยาแสนขยัน นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วรรณภาเหล่าบุตรดี สุภชัยโคชชมพู นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ปริชัดนาปาน ปัญญากรวัคพันธ์ สิริโรจน์นาคคำ เบญจมาศจันพิลม นันทิยาเหล่าอุดม ยศวดีสมศรี พัฒวรินทร์สุรา นิติศาสตร์บัณฑิต กิติธีช่วยหนู กิติพงษ์ป้องรอด กิตยาเฮง จักเจริญชาติวงศ์ จุฑามาศแก้วมงคล เจษฎาพรชินชาติ ชาญชัยหงสา ชินภัทรชาวซ่าน ณภัทรชัยนิคม ณัฐพล แก้วลา ดรุณันท์ศรีดา ธนวัฒน์เวชเดช ปิยวรรณนามบุรี พรพิทักษ์บุญหาร มนัชยาอาสานอก รัชชานนท์จ่าตา วรุษอักษราภักดี ศักดิ์ชัยนันทนาวินิจกุล สหรัฐศรีหา สิทธินันนามสง่า สุนิสาคำยา หนึ่งฤทัยจันหอม เห็นวดีสิงหาพาน อัจฉริยาต้อมทอง อลิสลาทัตถานาลัย รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง กิติยาโทรักษา สมศักดิ์แสนมนตรี สวรักษ์อรุณรุ่งโรจน์ ธีรดาแก้วชัยยะ พีรดาสุตตาสอน วัชราพรทุมคำแก้ว กิตติศักดิ์พัดใส ไทยวกฤษพลไพ่ฟ้า รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต กิติภักดิ์ใจคง จักรพงศ์บอสิริ จันทิลาโพบุญเรือง จิราวัฒน์โพตากุล ชนกสุดาชนะบุญ ชนลสิทธิ์ฉัตรวงทอง ชนทิชาอินทร ณัฐธิดาหลวงเทียม ทัชชัยเฉลิมแสน ปลายฟ้าสมภักดี ปิ่นแก้วแสงหาน พงศักดิ์บุตรดาวาปี พัชราวดีจันลบุตร ภัคนันท์อัครราช วนิดาคำทอง วัฒจักรศรีเสน วิทวัฒน์บุษดี ศิลวดีชาพิลม สิริพรพันโพธ สิริพรราบปรากฏ สุภลักษณ์นาตาล สอนสิริราชสีหา อาริยาศรีชาแอน อิสราวุธชัยเกต เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง สุนิสาหอมพรมมา ปาริตาวิเชียร วัฒนาดาจันพันธ์ เศรษฐศาสตร์บัณฑิต กนกพงษ์ภูมิเลศสุนทร กัญญารัตน์คำอิน การันกรจันทโยธา กิรณามุยสิริ ธิดารัตน์ทิลา ปฏิภาณประพิน ประพัฒสอนพิมวาปี ปวลินเจริญชัยกุล พรพิมลน้อยเสนา ภากรปิยะสมบัติ สศิประภา นินโคตร สิริธรศรีชัย หทัยพัฒน์จันสนิท